สวัสดีครับมาพบกับช่อง What is LUIZ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับถึงคราวของ four eve ของเรานั่นเองนะครับ เพิ่งปล่อย เอ็ม วี สดๆ ร้อนๆเลย แล้วก็ตอนนี้แต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อมาประทะกับน้องเลยนะ เห็นคือเอาจริงๆ เมื่อวานเพิ่งดู teaser ของน้องไปไม่คิดว่าจะปล่อยเร็วอะไรขนาดนี้ เพราะว่าแบบ ไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรเลย แต่แบบเลื่อน feed ใน YouTube เจอปุ๊บ ต้อง react เลย ต้อง react เลยก่อนหนึ่งเนาะ คือพร้อมแล้ว อ่า four eve มีอารมณ์เหมือนแบบ ตอนดู teaser ก็จะอารมณ์เหมือนแบบ ไปปล้นทรัพย์ก่อนเออ เอ็ม วี มีชื่อว่า Like a Bling Like a Bling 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 นั่นเอง อ่ะ เรามาพอกันดีกว่าว่า four eve กับอัลบั้มใหม่ จะดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนกับอัลบั้มก่อนๆหน้านี้หรือไม่ พร้อมหรือยัง ถ้าไม่พร้อม LUIZ พร้อมแล้วไปชมกันเลย โอ้ขอใหม่ขอใหม่ ชอบโทนสีมากแฮนนา เออ อืม เออ อู้ แรปเลิศ สุดปัง เนาะ คุณเลิศ เออ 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 มีความเป็นเจ้าสาว I'm not your toy เฮ้อ มีความวอหนึ่ง เฮ้อ เฮ้อ วิ่งวิ่ง สายตา เฮ้ออู้ วิ่งวิ่งโอ้ ชอบ มีความแบบดนตรีมีความแบบ สาวแบบแสบแสบ แสบแสบเผ็ดเผ็ดๆอย่างเงี้ยมาแบบสวยๆแบบกรูอย่างเงี้ย แต่มีความแสบมีความแบบ criminal อ่ะเข้าใจไหมมีความแบบตัวร้ายยายตัวร้ายอ่ะแล้วก็แบบ costume น้องๆก็แบบ costume ตอนเต้นนะคือแบบ สวยเนาะมีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วก็รวมไปถึงอ่า costume ที่เป็น criminal ก็คือชอบตรงเป็นสีน้ำเงินนั่นแหละ มันแบบ mood and tone กับสีใน เอ็ม วี ฟิลเตอร์ต่างๆ มันดูแบบไปด้วยกันหมด อ่ะ ต่อ เฮ้อ ฮู้ เดี๋ยวน้องคนเมื่อกี้ใส่วิกหรือเปล่า เออ ชุดนี้เพชรกันกู้คนเลยเนาะแบบมามีใครเบาเลยอะ บอกว่าจะเป็นฝ้ายบอกว่าจะเป็น น้องก็น้องผมจุกนะ เนี่ย น้องฮันน่าเนี่ยน้องไม้น้องคือคือกู้คนคือมามีใครเบาเลย คือแบบเปรี้ยวแซ่บไปดูต่อ เออ อ๋อ น้องตาออมจำได้แล้ว
ของจริงของปลอมมันดูห่างกันลิบลับ
เออเออ
ต้องแบบูการิจิบไวน์เบอร์กาดิไม่ต้องรักโซนรักหรือว่าขับบูการิ
เออ ชอบ
ดีคาร์เทียมันก็ดีแต่ฉัน
หน้าน้องแบบ เด้อเนี่ย ว่ามีความสวยพี่ลี่หนึ่งอ่ะ ตองโปนละหนึ่ง อ้าวหาวหน้า
รักกันเมื่อไหรก็ไม่รู้ why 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 เธอทำฉันไม่ค่อยไหวเธอจะวิ่งวิ่งใครมองต้องลง
เออ น้องฝ้าย
แต่สุดท้ายแค่
เบาๆเลยอ่ะบ่มีใครเบาเลย คือปัง บลิงบลิงบลิง
ใจเรื่องความรักต้องใช้เวลา Love is like a bling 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 bling
เฮ้อวิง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 
It's so shine make me so high คิดว่ามันจะไม่จริงจริง
เฮ้อเฮ้อ
Like a bling bling
สะโพกคือเด้งเวอร์
wing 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 เธอจะจริงใจโชว์ได้ไหม
yeah yeah
ของเธอน่ะดี It's like a bling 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 bling
bling bling bling อ่ะ bling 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 bling
Bling bling your love is like a bling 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 bling
อ๋อ
Bling like a bling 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 bling. Your love is like a bling.
Bling เออ เอามีความแบบ ตา ก็ยังคงคอนเซปต์ Likeabling จบไปแล้วสำหรับการ react จบไปแล้ว หลังๆที่ทุกคนสำหรับคนที่ติดตาม LUIZ แล้วก็รวมถึงวงการ T-pop เนาะวงการ Girl Group วงการ Boy Band ก็จะเห็นได้ว่า อย่างที่เราเห็นเลย อ่า Production Costume หรือว่าความเป็นอ่า Entertainment ของวงการนี้เริ่มสูงขึ้น เริ่มมีความแบบ ดนตรีน่าจับตามอง มีความแบบฉีกกฎจากทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่อง costume จากเมื่อก่อนที่จะแบบ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวนี้ก็จะแบบใส่เต็มจะเต็ม ต้องเอาไป fight กับตลาดโลก ก็คือดี ดีไปหมด เนาะ แล้วก็คือแบบ like bling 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 อ่ะ เพิ่งปล่อยมาเมื่อกี้ก็ react เลย ก็เป็นที่น่าตราตรึงจิตใจรู้สึกดี ดีกับวงการอ่า T-pop แล้วก็รวมถึงน้องๆ 4EVE แล้วก็ Girl Group อีกหลาย ๆ วง ขอบคุณที่เขาเรียกว่า ผลิตผลงานออกมาดีๆ ให้สู่สายตาประชาชนคนไทย แล้วก็รวมถึง แฟนๆ ชาวต่างชาติด้วยนะครับ วิดีโอเตอร์นี้ก็ถือว่าเนาะดีเนาะทุกคนหันตัวก่อนว่าเลิศ ก็คือแบบนะชุดตาออมก็คือแบบ ประหองว่าอย่างอะ เหมือนชุดว่ายน้ำอะเฮาก็บ่เจ้าฮูจัก <laughs> ก็คือแบบเพชรฮ้อนกูอย่างเลย ดีดีมาก คือเฮือปุ๊เลยหนึ่งนะ ห้ามลืมฝากติดตามน้องๆตัวแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม สรุปก็คือจะเอาภาคเหนือหรือว่า ภาคไทย เอาภาคเหนือแล้วกันเนาะก็คือขอบคุณที่เข้ามา ให้ความสนใจกดไลค์เอ่อเขาเรียกว่ากดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ตัวหวังว่าคลิปนี้จะม่วนๆเนอะม่วนนะครับ แล้วเจอกันใหม่เตื้อหน้า สวัสดีครับ bling bling bling